สวัสดีค่ะ วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน จุดธูปเวียนเทียนร่วมกันอธิษฐานจะรักมัน พิโรม ที่มีของพันให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้า กับโบผู้พง ที่ผูกโบให้น้อง ตามองว่าสวยคำชม น้องอายหน้าแดงดังคม หลบสายตาคมมือบีจ้องมอง จากงานวันออกพรรษา ผ่านมาสีหน้าไม่ผ่อง สัญญาไม่เป็นสัญญา พบดอกฟ้าลืมดอกฟักทอง ไม่หัน มาเลี้ยวเกี่ยวของโบผูกใจน้องเป็นโบรักสีดำอ่ะ ลืมคำมาละสัญญาบอกว่าลืมคำมาละสัญญาว่าพาอุปสรรคแล้วสิขอละน้องแต่งงานเงินสุวรรณสิขอแต่งแปลงเอาขอสำเนาสำนวนหมดหมดตั้งแล้วเสียงยังแววละติดหูน้องอยู่เสียงยังแววละติดหูน้องอยู่ที่บอกให้หูวันสองใจไทยผูกน้องไว้ด้วยโบรักสีดำเลยไปจดจำเอาใส่ใจใช่ไหม ถึงวันนัดหมายใช่ไหมและไม่เห็นหน้าว่าคนพัน จะมองดูไหน ก็ไม่เหมือนหนุ่มคนนั้น มีหนุ่มเข้ามาติดพันแต่ว่าฉันไม่ทันสายตา ว่าน้องจริงที่จริงแล้วไม่ใช่ดอกนา ด้วยใจฉัน รักมันไม่เสื่อมศรัทธายังจำแล้วก็มันสัญญาหากที่ว่านี้ยังจดจำ มองดูโบผูกผมอ่ะเป็นปมโบสีชมพู แต่โบผูกใจหนูทำไมล่ะเป็นโบสีดำผูก ได้ รักแท้เขาไม่ทำเพียงคืนก็คืนคำของสัญญายังหาไม่ เจอ คนเคยเดินละเมอหาว่าเวคนเคยเดินละเมอหาว่าเวผู้ใจเด้บัดน้ำคิดพอนาจะไปผ่านใส่นอนบ่ได้ให้รักจริงๆก็จึงต้องงอนละพอตอนเปิดเดือนแต่เดือนเลื่อนไปเป็นปีสิบปีค่อยมีความหวัง อักษรรักบางภาคเช็ดหน้าก็ยัง รู้ใจปากทางหัวใจกูดูช้ำดูปลืนของฝากจากเขาให้เราว่ารักหมดใจ แต่ทำไม ใจเขาไปรักคนอื่นโบผูกผมอาเช็ ถ้าน้องขอส่งคืนเอาไปให้หญิงคนอื่นสำหรับน้องไม่ต้องมาส่ง รับผลของเจ็บของทำรับผลในความเจ็บของทำรักสีดำทั้งน้องของมนส่งก็ทนหลอกลวงให้เคียงเสียงว่าโอ้โหจะช้ำน้องมันซ้ำคนตอตอชอยข้างเขาลงคอยหัวใจ กลัว ไหนใครสวยอ่ะส่งเสียงหน่อยแล้ว ใครอยากรวยอยากถูกหวยส่งเสียงหน่อยแล้ว ขอบคุณหลายๆค่ะ เจ็บที่จริงใจ เจ็บแล้วยังจริงใจอีกเหรอ เจ็บที่จริงใจนะ ชื่ออะไรตัวเองอะ ชื่อไก่เหรอ โตขึ้นอยากเป็นอะไรอะ <laughs> อยากเป็นเหมือนศิริพร ถ้าอยากเป็นเหมือนศิริพรจะรู้ว่านรกมันมีจริงเนอะสิบอกให้เดี๋ยวอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮอนฮอนด้าเวฟมาทั้งทีเอาขึ้นนั่งไก่แท้ บ่ยอมเด้อสิบอกให้เด้อเอาถ้ารักพี่นางศิริพรยับเขามาอีกยับเขามาอีกอ่า ยกเลยค่ะยกยกเก้าอี้เลยค่ะกลไผ่กลมันยับเขามาอีกแน่สัวนางไก่หลายบ่มีหมู เดี๋ยวประจักษ์กันลุกมากนะคะลุกมากว่าไงคะ อ๋อค่ะ บอกอ๋อเอาไว้ให้เต้นบอกถ้างั้นลุกเต้นได้หมดเลยนะ ถ้าใครไม่เต้นจะไม่ถูกหวยเลยนะ อ่ะเห็นไหมเห็นไหม ใครอยากรวยส่งเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว ไม่มีใครอยากจนมีแต่คนอยากรวยทำงานเก่งหรือเปล่า หากันมาซื้อเลยนะฮอนด้าเวฟเห็นไหมนะสวยด้วยเห็นไหมของพี่นางมีหาขั้นเดือบานคอย คอยมีทุกสีเลยแต่ว่าที่นี่คอยมักสีแดงสีแดงแรงฤทธิ์พิชิตศัตรูยี่ห้าปีของฮอนด้าเวฟสุดยอดว่าไงจ้าคนสวย รู้ได้ไงว่าอายุเยอะ ฮะถามหรือยัง เพิ่งสิบแปดสี่ครั้งเอง